และในเดือนตุลาคมนี้นะครับถ้าเรากังวลใจนะครับว่าเอ๊ะพอดวงดาวมันแรงๆแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีวิธีแก้เคล็ดกันอย่างไรนะครับโชคดีมากๆเลยครับที่เดือนนี้นะครับมีเขาเรียกว่าเป็นช่วงเทศกาลที่จะมีโอกาสให้เราได้ทำบุญใหญ่กันนะครับนั่นก็คือเทศกาลกินเจนั่นเองครับซึ่งในปีนี้นะครับเทศกาลกินเจเนี่ยจะตรงกับวันที่หกตุลาคมนะครับจนถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับแต่ว่าโดยธรรมเนียมเนี่ยนะครับก็จะนิยมบ้านเราเรียกว่าล้างท้องนะครับคือเตรียมตัวกันก่อนนะครับตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมนะครับจริงแล้วเนี่ยนะครับตลอด เก้าวันนะครับบวกกับอีกหนึ่งวันในการกินเจเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยการกินเจเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับจริงๆประวัติของการกินเจนั้นนะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับในเรื่องของความเชื่อนะครับในวัฒนธรรมนะครับในแบบคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมานานนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นนะครับก็คือถ้าปกติเนี่ยเราทานผักเฉยๆเนี่ยคงไม่ได้บุญหรอกนะครับแต่ว่าการที่เรามีจิตใจแห่งความเมตตาปราณีนะครับที่ตั้งใจว่าในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะครับอยากจะงดเว้นนะครับในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับงดเว้นในเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์นะครับและที่สำคัญนะครับมันจะมีคำที่คู่กันครับก็คือคำว่าถือศีลและก็กินเจนะครับคือเมื่อไรก็ตามนะครับที่ร่างกายเราบริสุทธิ์นะครับด้วยการไม่บริโภคเนื้อสัตว์ไม่เบียดเบียนไม่เอาเลือดไม่เอาเนื้อเขามารับประทานนะครับมันก็เหมือนกับช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะฝึกจิตใจของเรานะครับก็คือในการถือศีลนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากคุณมีโอกาสทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันนะครับก็คือทั้งถือศีลแล้วก็กินเจนะครับคือทำกายของเราให้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ทำใจของเรานะครับให้สงบให้บริสุทธิ์ให้มีสมาธิเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราได้รับอานิสงส์ที่ดีนะครับในเรื่องของการกินเจแน่นอนครับอานิสงส์ที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการมากที่สุดในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับเรียกว่าทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับต้องมาคู่กันนะครับแต่ว่าในเรื่องของการกินเจนั้นเนี่ยนะครับนอกจากจะได้อานิสงส์ที่ดีนะครับในเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับยังมีในเรื่องของความเชื่อนะครับที่เกี่ยวข้องกับในทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับเพราะว่าเก้าวันของการกินเจเนี่ยนะครับยังมีความหมายถึงเรื่องของดวงดาวทั้งเก้าดวงนะครับที่เราใช้ในการดูดวงในแบบโหราศาสตร์จีนด้วยนะครับโดยวันแรกของการกินเจนั้นนะครับก็มีความหมายถึงดาวดวงที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าจะทำให้เราเนี่ยมีโชคนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะครับส่วนในวันที่สองนั้นนะครับก็เป็นวันที่สำคัญนะครับเพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยมีความหมายถึงเรื่องของโชคทางด้านการมีสุขภาพที่ดีครับ ส่วนในวันที่สามนั้นนะครับถือว่าเป็นวันที่จะทำให้เรานั้นได้รับโชคนะครับในเรื่องของการมีคนรักนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาครับสำหรับในวันที่สี่นะครับก็จะเป็นการเสริมโชคในเรื่องของสติปัญญาความก้าวหน้าด้านการศึกษานะครับส่วนวันที่ห้านั้นนะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความมั่นคงให้กับชีวิตของเราในขณะที่วันที่หกนั้นนะครับดวงดาวดวงนี้นะครับจะให้ผลในเรื่องของการงานที่ก้าวหน้าการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับส่วนในวันที่เจ็ดนั้นนะครับดาวดวงนี้จะให้ผลในเรื่องของการมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่ง และในวันที่แปดนั้นนะครับก็จะเป็นวันที่เสริมโชคในเรื่องของโชคลาภเงินทองนั่นเองครับส่วนในวันที่เก้านั้นนะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของการกินเจนะครับก็จะเป็นการเสริมโชคในเรื่องของทั้งชื่อเสียงและก็เรื่องของความสำเร็จสมปรารถนาครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการกินเจเนี่ยผมต้องบอกว่าก็สามารถกินเจกันได้ทุกราศีเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องดวงอย่างที่ย้ำว่าเดือนตุลาเนี่ยดวงดาวมันแรงนะครับทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุเรื่องภัยธรรมชาตินะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้โดนที่ราศีเราแต่ว่าไปโดนทำมุมตำแหน่งอื่นๆนะครับดังนั้นอานิสงส์ของการไม่บริโภคเนื้อสัตว์หรือแม้กระทั่งการถือศีลและกินเจเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองดวงชะตาของคุณได้นะครับแต่ก็ต้องย้ำเป็นพิเศษสำหรับราศีที่เราเตือนกันไปแล้วนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษราศีตุลและราศีพิจิกนะครับสามราศีนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องตั้งใจในเรื่องของการกินเจให้ดีๆนะครับกินเจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะครับก็จะเป็นการลดความแรงของดวงดาวหรือว่าเปลี่ยนจากเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้นะครับ